สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะกะจะมาอัปเดตผมนะคะไม่ได้อัปเดตอย่างดอก แต่ว่าอันนี้อาบน้ำหัวกันแล้วมันกะนี่แล้วจ้าแปลว่าตื่นมาเฮาก็สิได้บ่ต้องมานั่งรีดผมนะคะ เพราะว่าเป็นคนผมหยักโศกมาก คือผมหยักโศกคักแน่คักบักคักเลยนะคะ ก็เลยต้องยืดผมนะคะ ผมเสียอาจจะเสียผมมันก็เสียเนี่ยแหละ แต่ว่าหนูก็บ่ได้อิหยังมันก็ดีกว่า ตื่นมาเราต้องเสียเวลารีดผมนะคะ ตอนนี้ก็จะโทรไปหาน้าปูนะคะ <laughs> นี่ก็จะโทรไปหาน้าปูนะคะ เพราะบ่มีหยังสิเอาเข้าไปละก็สิมารีดผมให้ดูนะคะ รีดไปนำคุยไปนำอิหยังสิ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
เพื่อนน่ะ
เอาออกทีวีเนาะ
เป็นยังไงนะปู
ออก
เห็นลงคลิปรถไหม
ใช่ผู้ใหญ่บ้านสั่งให้ยาย
คลิปก็ลืมเขียนชื่อคลิป
สวยไหม ป้าปูเลือมันก็ด้วยความที่ว่าเราจะต้องปกตินะปูกับ
เว้าภาษาอีสานก็ได้เว้าภาษาอีสานแหน่แต่เว้าภาษาอีสานในคลิปนะ
ปกตินะปู่เป็นคนตื่นเต้นบ่ได้ง่ายถ้าตื่นเต้นแล้วมันสิหลงหน้าหลงหลังไง แล้วบัดนี้ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นทั้งต้องมาฟังเพิ่นเว้าให้ฟังว่าจะใช้รถยังไงจังซี่น่ะแหมมันจะต้องขี่มันจะต้องมีเบรกมือมีสตาร์ทแบบ ไปหน้าไปหลังจังซี่น่ะแหมถอยหน้าถอยหลังแล้วก็บ่ได้ขี่รถโดนแล้วจังซี่น้าปู่ก็เลยเป็นแบบ
อืม
คล้ายๆประสาทนั่นล่ะ อาการของโรคประสาทหมายความว่า เรื่องที่ต่อหน้าที่เฮากำลังตื่นเต้นอยู่เฮ็ดให้เฮาหลงหอยเฮาหลงน่ะแหมน้ำตาล
อืม อืม
น้ำตาลแก่แล้วน้ำตาลถึงจะรู้นะปูพูดไปน้ำตาลก็ไม่เข้าใจ ว่าถ้าตื่นเต้นแล้วมันจะทำให้หลงให้ลืม
อืม
บัดนี้พอถ่ายคลิปไปนำมันบ่อัดคลิปไปนำอัปเดตบัดนี้บ่ได้แช่แว่นตามันบ่ก็เลยอัปเดตบัดก็เลยกดพอกดอันไม่ได้ทำเพื่อเด็ก
อืม อืม
แล้วก็กดโพสต์เลยน่ะแหมเพราะมันสิเขียนบอกให้ตั้งหัวข้อมันบ่นะปู่กดโพสต์เลยน่ะ
พ่อโทรมาแป๊บนึงนะคะ บอกพ่อก่อน
พ่อใครล่ะจ๊ะ
พ่อน้ำตาลนี่แหละ
เอาน้ำตาลถ่ายคลิปวันนี้ได้ยัง
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่าโทรมาอีกเครื่องนึงไงคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ เป็นยังไงนะปู่ทำ YouTube แล้วนะคะเฮ็ดสอง YouTube แล้ว เอา
ก็ดีก็รู้สึกว่ามันถูกกับจริตตัวเองเพราะว่านะปูเป็นคนชอบถ่ายรูปชอบกล้อง
หน้าก็
ชอบแสดงออกชอบ
สเตอร์หน้าก็สตูคลิป อัดคลิปอยู่หม้องนี้ เอาเลย
รู้สึกว่า
เอาเลย
รู้สึกว่าชอบเข้าใจไหม
ชอบทำคลิปเหรอ แม่นบ่
รู้สึกว่าชอบอะ ตอนแรกก็ไม่อยากจะทำเลยนะเพราะว่า กลัวจะพูดผิดกลัวจะไปพาดพิงถึงคนอื่นกลัวจะ
อืม
แล้วตัวเองเป็นคนที่ว่าไม่ใช่
อืม
คนเด่นคนดังไม่ใช่คนมีความรู้อะไรแล้วเราจะเอาอะไรไปพูดกับเขาอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยความที่ว่าเราอาจจะคิดเยอะไงเราไม่ได้คิดว่าเราสักแต่พูดพูดพูดไปอย่างเงี้ยเราก็กลัวคน ไม่ชอบเราบ้างกลัวแบบ เขาพูดอะไรเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
อืม ย้านเว้าอิหยังไปแล้วมันผิดพลาดแม่นบ่
ใช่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 
เหมือนกันนั่นล่ะ
อันนี้หลายปีแล้วนะคิดอย่างนี้มา2 ปีแล้วนะ
คิดก่อนสิฉันสิเฮ็ดคลิปอีกแม่นบ่
ก็มีแต่คนบอกให้ทำไงแล้วก็เลยไม่อยากทำแล้วก็ยังไม่กล้าทำไม่อยากด้วยไม่กล้าด้วย
อืม อืม
หลายๆอารมณ์
อืม
ก็เหมือนน้ำตาลนั่นแหละบอกให้ทำน้ำตาลก็ปฏิเสธ
อืม ก็ ที่แรกก็ยังบ่อยากเฮ็ดเพราะว่าก็ยังบ่กล้าไงเพราะว่าเราก็คิดว่าเดี๋ยวจักสิอัดอิหยังจั่งซี้ไงแต่ว่าพอมาอยู่จุดจุดนี้แล้วเรามาอยู่กับอ้ายบิ๊กแล้วเราก็รู้เลยว่ามันแบบเป็นจั่งใดจั่งซี้
แข็งสุด
น้าปูจำได้บ่ว่า น้าปูนะคะเป็นคนบอกหนูว่าอยากให้มาหลายอยากให้มาอยู่นี่ว่าซั้นเอาเว้าดู เป็นหยังคือให้อยากมาอยู่
ก็อยากให้
หึ
เพราะว่า น้ำตาลไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบน้ำตาลเป็นคนที่เรียนหนังสือแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเก่งหมายความว่า
บ่ขยันเรียนนำอะล่ะ
แล้วก็ พูดยังไงดีไม่ใช่ว่าน้ำตาลเป็นคนโง่นะ
อืม
แต่ว่าการเรียนเนี่ยนะ ถ้าเราเข้าใจง่ายแล้วก็ มีความสุขกับการเรียนนี่ก็
อืมอันนี้คือความคิดของครอบครัวหนูนะคะบ่ได้หมายถึงทุกคนนะคะอันนี้หมายถึงหนูผู้เดียวเด้อโอเคเว้าเลย
ไม่ได้หมายถึงทุกคนหมายถึงของคุณน้ำตาลและทีนี้ในด้านครอบครัวเราก็ไม่สมบูรณ์ไงแม่ก็มาเสียชีวิต แล้วก็หลายอย่างนะหลายอย่างในด้านเศรษฐกิจด้วยนะที่ผ่านมานี่คือความจริงใช่ไหม
อืม
เศรษฐกิจเราก็หมายความว่าความสะดวกในเรื่อง เงินทองก็
เดี๋ยวเดี๋ยวสิอัดอีกคลิปหนึ่งเรื่องการเรียนเว้ากับน้าปูล่ะแต่ว่าอันนี้ให้เว้าเรื่องความรู้สึกน้าปูก่อนก็ได้อะ
ถามว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ปกติการศึกษาสำคัญมาก
อืม
แต่นี่ ช่วงที่น้ำตาลจะต้องเข้ามาทำงานเพราะว่ามันมีสถานการณ์โควิดสถานการณ์โรคระบาด ที่คุณไปโรงเรียนปกติไม่ได้
อืม
แล้วเราก็อยู่ในสภาวะวิกฤตทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้าน สุขภาพอนามัยเนี่ย
คืออันนี้ก็เรียนอยู่ค่ะแต่ว่าเรียนกศน.
น้ำตาลคิดว่าเราทำถูกไหมน้ำตาลคิดว่าความคิดของน้าปูเนี่ย ในสถานการณ์เช่นนี้นะ ถ้าเป็นในสถานการณ์ที่ปกติเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
เราอยู่ในสถานการณ์โควิดที่ไม่ได้ไปโรงเรียนแบบธรรมดามาเกือบจะ2 ปีแล้วนะลูก
อืม
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไปอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่บ้านเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามัน
มันไร้สาระค่ะ เพราะว่า
ไร้สาระไหมสำหรับหนูอะ 16 ปีอะทุกวันนี้หนูอาจจะ
หนูบอก หนูบอกเลยว่าแต่ก่อนหนูเป็นคนติดเกม
ยังจะฟังนะหนูอาจจะยังไม่ตกผลึกอาจจะยังอุ้ยอายุแค่นี้น่าจะได้เรียนหนังสือนะใครๆตอนนี้ก็ไม่มีใครเขาได้เรียนดี
อืม ไม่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  น้ำตาลน่ะบ่คือ น้ำตาลน่ะเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยมัก คือมันก็รู้อยู่ว่ามันเป็นหน้าที่เราแม่นบ่ ฉะนั้นน่ะแบบก็อาจสิบ่ค่อยขยันเรียนปานใดแต่ว่าก็เรียนอยู่ตอนนี้แต่ว่าเรียนกศน.เอานะคะบ่ได้เรียนแบ
เรามีทางเลือกไงเราไม่ได้ทิ้งการเรียนเราสามารถเรียนในรูปแบบที่เราสามารถทำงานได้ด้วย
บงานหลายหลาย เราไม่ทิ้ง อืม
แล้วมันก็เหมาะในสถานการณ์เช่นนี้เพราะทุกคนเขาก็เรียนออนไลน์กันตอนเนี้ยต่อให้คุณเก่งแค่ไหนต่อให้คุณรวยแค่ไหนคุณก็ได้เรียนอยู่ที่บ้าน
อืม
ก็เหมือนกันกับคุณเนี่ยคุณก็เรียนในกศนคุณก็ต้องเรียนจากที่บ้านแล้วก็ วันถึงสอบภาคคุณถึงได้ไปสอบภาคมันก็เหมือนกันแล้วก็เราก็มีเวลาว่างที่จะเพิ่มพูนรายได้
อืม
เราต้องอย่าลืมกำพืชหรือว่าลืมว่าเบื้องหลังเราคือ
อืม
เราต้องทำงานช่วยครอบครัวใช่ไหมถ้าเราเกิดมาในครอบครัวที่
ค่ะ
พ่อแม่อยู่พร้อมหาอยู่หากินได้ไม่ลำบากก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมลูก
อืม อืมแม่น
ใช่ไหมคะ
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องน่าอายมันไม่ใช่เรื่องปมด้อยอะไรทั้งนั้นน่ะคนที่เขาลำบากกว่าเราก็ไม่เห็นจะเป็นปมด้อยเลยถ้าเราเอามาเป็นปมด้อยอะไรเราก็เป็นปมด้อยหมด
โอเค เอาจั่งซี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขามีทุกสิ่ง
คลิปนี้ก็เอาเป็นว่า เรื่องเนี่ยจะจั่งคุยอีกคลิปหน้าแต่ว่าคลิปนี้มาเว้าความรู้สึกนะปู เฮ็ดช่อง YouTube
น้าปูมีความรู้สึกว่าถ้าพี่บิ๊กอยู่กับ น้ำตาลแล้ว น้าปูมีความรู้สึกว่าไว้วางใจแล้วก็ มีความหวังในชีวิต ว่าหลานจะได้เป็นดาราหลานจะได้เป็นนางงามอย่างเงี้ยอุ้ยแค่คิดฉันก็มีความสุขแล้ว
ไม่ ฉันหมายถึงว่าความรู้สึกเธอตอนทำ YouTube เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คนติดตามเท่าใดแล้ว
โอ้ย2,000
อุ้ย2,000 ก็เยอะแล้วแป๊บเดียวหนึ่งเห็นบ่
เป็น YouTube ได้อาทิตย์หนึ่ง ก็นะปูเป็น YouTube ได้อาทิตย์หนึ่งเป็นยูทูบเบอร์
ก็ดีแล้วดีแล้วเด้
เป็นเพราะว่าบารมีคุณบิ๊กไม่ใช่บารมีป้านะ
อืม
เป็นเพราะบารมีหลานน้ำตาลหลานบิ๊กนั่นแหละลูกหลานโกกินั่นแหละค่ะ
พอคือแหละ
โอ้ยปะปูอ้วนๆนั่นเว้ากับบ่ม่วนนิสัยกับสีธัญญาน่ะมึงมาไปที่อยากเบิ่งน้ำตาล
อย่ามาพูดตรงนี้นะคะอัดคลิปอยู่จ้า
จ้านั่นแหละสีธัญญาน่ะนั่งว่าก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 จักเว้าอีหยัง
โอเค ตอนนี้ก็สิปิดคลิปแล้วเด้สิปิดคลิปแล้วเด้แต่ว่าสิมาอัดอีกคลิปหนึ่ง
เรียกไหมหรือว่ายังไงลูก
คลิปเรื่องการเรียน
โอเค แล้วก็ ถ้าไหนที่ไม่เป็นการสมควรแล้วทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยลงคลิปนะลูกนะ
คุยกันนะปูแล้วก็อัดคลิปไปนำ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่เอ
ใครมาถาม
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ชมคลิปจนจบนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้าปูชื่อว่า ป้าปูแสงทองฟินแลนด์นะคะ
ป้าปูแสงทองฟินแลนด์ เด้อเขามาเบิ่งหลายๆเด้อจะได้อั่นซื้อขนมนมเมยให้ลูกให้หลานให้ยายให้เจ้าของกินแซ่บๆโอ้ยอยากกินแนวแซ่บๆสูฝากเนื้อฝากตัวฝากน้ำตาลฝากป้าปูฝากเบิ้ลล่ะพี่น้องป้องไปเอ้ย
เอาบ๊ายบายก่อน
ไอ้
บ๊ายบาย
จ้าขอบคุณนะบ๊ายบายปิดคลิปนะบ๊ายบายแล้วก็
โอเคจ้า จ้า อย่าพาตัดสายสิอัดอีกคลิปหนึ่งโอเคค่ะ
กดไลค์กดแชร์
สวัสดีค่ะ แล้ว
โอเคสวัสดีค่ะ
มื้อนี้หนูถ่ายคลิปอยู่สวัสดีค่ะ
ไฮไฮ